เฮ้ยวันนี้อากาศดีจริงเชียวอ้า ช่วยด้วย
อย่าบอกนะว่าภูเขาไฟระเบิดอีกครั้ง เปิดให้บริการสักที LAWABUX ร้านเติม Robux สุดคุ้ม จำหน่าย Robux rate เจ็ดรับเติมเพชร Free Fire
และบริการเติมเกมต่างๆอีกมากมายก่ายกองว้าว
เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยที่ใช้แก๊สน้ำตาหายใจทุกท่านนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมใน best evil นะครับรายการความชั่วร้ายกันเหมือนเดิมนะวันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มของส้มกันอีกแล้วทุกคนนะพอดีว่าผมเก็บเขาเรียกอะไรชิ้นส่วนนะครับที่เอาไว้รวมผสานของส้มนะครับไว้ถึงสองชุดด้วยกันนะครับแล้วก็มีเจ้าตัวการ์ด buff สีม่วงด้วยนะครับและยังมีไอ้พวกไอเทมเฉพาะของระดับ A ต่างๆนะครับแล้วก็ระดับ B ด้วยมั้งไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าของทุกอย่างเนี่ยในวันนี้เนี่ยผมจะเลือกนะครับแล้วก็สุ่มอะไรบ้างนะครับมาดูกันเลยครับผมจากกระเป๋านะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับบอกไว้ก่อนนะพอดีว่าไม่มีคลิปจะลง <laughs> อีกแล้วเหรอนะครับนี่ครับอุปกรณ์ส้มนะครับมีด้วยกันทั้งหมดสองชุดนะครับเพราะว่าผมยังไงใช้แค่สี่สิบใช่ไหมผมมีอยู่ห้าสิบนั่นเองครับต่อไปผมชิ้นส่วนการ์ด buff สีม่วงนะครับมีอยู่สี่สิบเศษทุกคนครับผมจะได้ทั้งหมดนะครับสองชิ้นนะครับเดี๋ยวมาลุ้นดูนะครับว่าผมจะได้การ์ด buff ม่วงของสายไหนนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมอยากให้มันได้เป็นสายต่อสู้นะครับหรือว่าสายอะไรที่ผมจัดทีมเล่นอยู่ทุกคนนั่นแหละจะดีมากอ่ะต่อไปครับจะเป็นเรื่องของการเลือกไอเทมเฉพาะครับนี่ครับผมดองเอาไว้นานมากครับเนื่องจากว่าผมไม่ได้เล่นไอตัวพวกนี้ไงแล้วในอนาคตมันอาจจะต้องนำมาใช้นู่นนี่นั่นก็เป็นได้ก็เลยมาเลือกไว้ดีกว่านะครับอ่ะเลือกจากที่เราคิดว่าน่าจะใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดนะทุกคนเนี่ยอย่างชุดขาวลายชุดขาวทะเลลึกเนี่ยน่าจะเป็นผู้สงสารครับทุกคนแล้วก็แว่นตานิรภัยนี่น่าจะจีนอตปะแว่นตานิรภัยน่าจะตัวไหนสักตัวหนึ่งนะครับน่าจะไอ้ด็อกเตอร์ฟุเคเกาปะอ่ะด็อกเตอร์ฟุเคเกาจริงด้วยนะครับเพราะงั้นแล้วผมจะไม่เลือกมันนะครับ <laughs> พวกมึงไม่มีทางที่กูจะได้เอานำมาใช้ประโยชน์หรอกโอเคมาทุกคนเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอุปกรณ์ส้มก่อนเลยแล้วกันนะครับยี่สิบชิ้นนะครับผมอยากได้เป็นเซตพวกอัศวินชุดสูทป่าเถื่อนอะไรพวกนี้จะได้ไหมนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ นักโทษครับ <laughs> จบแล้วถ้าเป็นนักโทษเนี่ยขอเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับได้ไหม ได้ไหมโอ้ย ไม่ได้ครับแต่ว่าได้เป็น เอช พี ทุกคน เฮ้ยได้อยู่นะ เอช พี มาของส้มเนี่ยก็เอาไปใส่แบบให้กับตัวสายถึกเราได้นะครับ อัตรา damage ว่ะเอาว่ะโอเค อีกอีกชิ้นครับคุณผู้ชมครับมาเลย ได้ไหม สายฟ้าว่ะทุกคน สายฟ้าก็จะขอเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์อีกเหมือนกันนะครับ จะมาให้ผมไหม เอ้ยทุกคนโจมตีว่ะแต่มาเป็นอัตราต้านทานครับ ใส่ให้ตัวอะไรดีวะแบบเนี้ย ใส่ให้ใส่ให้ประทังชีวิตไปก่อนได้ครับผมใส่ให้แบบเน้น damage อัด damage ให้กับบางตัวได้นะครับแต่ใส่เป็นเซตคงจะยากนะครับโอเคครับต่อมาเป็นของใหม่นะครับการ์ด buff นะครับรอบที่แล้วเราสุ่มการ์ด buff สีส้มไปนะครับแม่งได้การ์ด buff ของระดับ C นะครับ เอาไปใช้เพื่อให้ระดับ C ใส่อะครับบ้าไปแล้วนะครับมันต้องระดับ S ดีครับเอออันนี้พูดถึงระดับของฮีโร่จากอนิเมะเลยนะครับเพราะว่ามันเรียงตามนั้นไงโอเคครับ ขอเป็น การ์ด buff ระดับ S ไม่ก็การ์ด buff ต่อสู้การ์ด buff สายพลังการ์ด buff อะไรอีกที่ตัวละครผมใช้นะครับสองสายนี้แหละ <laughs> สายอื่นไม่ได้เอามาใช้อะในทีมอะถูกต้องไหมภาษาเลยครับผม การ์ด buff อาวุธทุกคน การ์ด buff อาวุธเหรอเอ้ยมีซอมบี้แมนครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเพิ่มป้องกัน สี่เปอร์เซ็นต์ แหมป้องกัน ป้องกันนี่ก็เท่ากับว่าเกลือนะเนี่ย ใส่ป้องกันให้ซอมบี้แมนหน่อยครับทุกคนแต่มันเป็นการ์ด buff ม่วงไงผมเสียดาย ขอเป็น stat ด้วยแล้วกันนะครับ stat เอช พี กับโจมตีนะครับทุกคนถ้าได้นี่คือ ยิ้มเลยนะครับยิ้มเลยนะครับ การ์ด buff อาวุธอีกแล้ว ซอมบี้แมนมึงได้แจ้งเกิดแล้วงานนี้อ่าขอเป็น นั่นแหละอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดหรือไม่ก็เป็นเปอร์เซ็นต์โจมตีนะครับจะดีมาก เอ้ยเปอร์เซ็นต์ป้องกันไอ้บ้าเปอร์เซ็นต์ป้องกันสองอันนะคุณผู้ชม <laughs> บ้าไปแล้วเกลือมากเลยเนี่ย โอ้โหทุกคนบ้าไปแล้วบ้าบอบ้าบอบ้าบอโอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการเลือกอ่าของแล้วกันนะครับทุกคน ของไอเนี้ยก็คือผมดองไว้นานแล้วแหละจริงๆมันต้องครบเท่าไหร่อ่ะ ครบห้าสิบนู่นแหละถึงจะแบบมีประสิทธิภาพนะผมขอเลือกเป็น เสื้อ Police Prisoner แล้วกันนะครับเพราะว่าผมเคยเลือกอ่าจากไอเทมเฉพาะกล่องของการเติมเงินอ่ะเป็นอันนี้ไปแล้วนะผมจะเลือกอีกอันนึงนะครับทำเป็นสีดาวให้มันเลยนะครับสักวันคงจะได้เอามาใช้ครับทุกคนจริงๆมันก็เสียดายนะครับสองจิตสองใจว่า tank top ดีหรือว่าอันนี้ดีก็เลยแบบเลือกอันนี้ไปแล้วก็โอเคไม่รู้สึกเสียดายแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะเสียใจเลือกแล้วครับทุกคนครับยี่สิบชิ้นนะครับดองต่อไปต่อมาครับหีบเลือกไอเทมเฉพาะนะครับเริ่มจากอันแรกนะครับอ่ะ อันนี้นะครับก็จะมีคอของจีนอสชุดขาวทะเลลึกของไอ้ผู้สงสารนะครับแล้วก็แว่นตานิรภัยของฟุเคเกานะครับผมคิดว่าตัวละครที่ผมน่าจะนำไปใช้ได้มากที่สุดนะครับ ก็คงจะเป็น ผมว่าผู้ส่งสารว่ะเผื่อในอนาคตผมอาจจะอยากเล่นสายกัดกร่อนขึ้นมาใช่ไหมผู้ส่งสารเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในตัว meta ที่มันติดสายเขาเรียกอะไรสายสายเผาผลาญอยู่นะครับทุกคนสายกัดกร่อนอะจีนอสเนี่ยไม่ได้ใช้แน่นอนครับผมส่วนไอ้ฟุเคเกาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าโอกาสไหนนะครับแต่มันเคยเอาไปใช้ได้ใน ในผ่านดันต่างๆอะทุกคนมันใช้ได้นะครับ ผมว่าอันนี้แหละครับสายกัดกร่อนนะครับเลือกไปเลยครับ นี่ได้มาแล้วผมหนึ่งชิ้นนะครับผมส่วนต่อไปครับผมอ่ะ เซตนี้ครับมีอะไรบ้างมีจีนอสมีมอสกิโต้ถุย <laughs> มีมอสกิโต้เกิลนะครับอ่ะ แล้วก็มีเสื้อของฟูบุกิ ฟูบุกิเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่เล่นมาตั้งแต่แรกนะครับคุณผู้ชมครับ คือเติม สามสิบห้า บาทไปแต่ไม่ได้หยิบจับมาเลยนะผม ตั้งแต่มีทัตสึมากิมีอะตอมิกมาก็ไม่ได้ใส่มันลงไปเลยนะครับ ผมว่า Mosquito Girl นะครับอย่างน้อยก็เอาไปใช้ในทีมปีศาจได้ครับผมเลือกอันนี้ครับ ป้าบเข้าไปครับผม ยินดีต้อนรับครับน้อง ต่อไปครับเป็นอะไรอันนี้ บาคุซันกับสเน็กนะครับอ่ะอันนี้แน่นอนครับผมสเน็กผมไม่คิดที่จะเลือกมันเลยด้วยซ้ำนะ <laughs> บาคุซันแล้วกันนะครับ ถึงแม้ว่ากูจะไม่ได้เล่นแต่มันเป็นตัวที่ เป็นตัวที่เขาเรียกอะไรอะ limited ใช้ได้อยู่นะครับ โอเค เลือกอันนี้ครับ ต่อไปครับทุกคนเอ๊ะเข็มขัดบิสคิงกับแว่นตานิรภัยครับ อันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับผม ฟุเคเกากูไม่เลือกมึงหรอกนะครับ ส่วนบิสคิงเอาไปใช้ตีบอสกิลนู่นนี่นั่นได้เยอะแยะมากมายก่ายกองครับ ลง พี วี พี ในอนาคตก็ทำทีม meta ได้นะครับ โอเคบิสคิงครับ ต่อไปครับมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกครับ โอ้โห พี่ยมเฮ้ย หีบเลือกไอเทมเฉพาะสีฟ้าครับ แต่มันมีเป็นหนังสติ๊กของบอลทองครับกับบิสคิงบอลทองเนี่ยหลังจากที่ซอมบี้แมนมานะครับ ตก meta ครับ ผมไม่ได้นำมันมาเข้าทีมเลยนะครับ ทุกคนครับก็เลยแบบว่า อ่ะกุศลสิทธิ์ตัดสิทธิ์มันดีกว่านะครับ ไม่เอามาปั้นไม่เอามาใช้แล้วละกันนะครับ เลือกเป็นให้บิสคิงแล้วกันนะครับบิสคิงก็น่าจะกลายเป็นไอเทมเฉพาะสีดาวนะครับตอนนี้นะ <laughs> ดีไหมบอลทองนี้หยุดไปก่อนครับ หยุดจะหยุดจะนะครับ โอเค นี่ครับมาแล้วครับ มีอีกไหม น่าจะไม่มีแล้วว่ะทุกคน เลือกมาเยอะมากครับคลิปนี้ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมผู้ชมครับ ผมได้เลือกไปแล้วนะครับ ว่าผมจะเอาให้ตัวละครไหนบ้างนะผมสำหรับไอเทมเฉพาะนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวละครที่พอจะได้อัพเลยแล้วกันนะครับ ก็น่าจะเป็นบิทคิงนะครับเพราะว่า
竜王はいかなる相手でも決して手は抜かぬ。
ผมได้ใช้งานมันอยู่ทุกวันอยู่แล้วทุกคน ผมว่าน่าจะ work ที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้นะครับ นี่ครับ อัพไปเลยครับผม โอ้โหแต่ว่าเสียดายการ์ดอัพดาวดิ <laughs> จะดีเหรอวะ ดีดิ เอาไป <laughs> ลงทุนนะครับ เพื่อการใหญ่นะทุกคน โอ้โห ใช้ตั้งแปดเลยเหรอ ไอ้บ้า แต่เพื่อบิทคิงนะครับ ผมอาจจะนำไปใช้ต่อได้ทุกคนครับ อาจจะนำมาทำ combo แล้ว ลังเลครับ โอเค ขอสามดาวก่อนแล้วกันนะผมลังเลนะครับ เสียดายการ์ดอัพดาวครับ เอาไปทำให้แบบตัว main ดีกว่านะครับ เออ ส่วนอื่นๆเนี่ยคงจะไม่คิดจะอัพเร็วๆนี้หรอก เพราะว่าไม่เร่งรีบไง ไม่อยากจะใช้ตอนนี้นะครับ การ์ดอัพดาวมันจำกัดไงทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้เบสวิวขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้ ช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปวันพันแมนน้อยหน่อยนะครับ พอดีว่าไปติดอีกเกมนึงอยู่นะครับ เกม Fairy Tail Force Unite นะครับทุกคน ใครอยากจะเล่นก็ตามมาเล่นกันได้นะ